มีความสุขนะว่าในชีวิตก็มาเจอแบบนี้คือตัวเองถึงจะทุกข์บ้างแต่ว่าบางทีทำให้เขา เขาพ้นจากทุกข์อ่ะเราก็เลยมีความสุขทางใจ <laughs> ก็ภูมิใจว่าเรา เรามาเจอพระพุทธศาสนาเจอแก่นของมันเลยเจอที่ว่ามีความรู้สึกว่ามันมองเห็นได้ มันเหมือนจับต้องได้อ่ะใกล้เนี่ยใกล้ๆจุดนี้ไปจุดนี้ก็ ประมาณสิบกิโลใช่ไหม นั่นน่ะมะเร็งอ่ะมะเร็งสองคนผมก็เอาอยู่อ่ะมะเร็งซึ่งหมอ หมอที่บุรีรัมย์บอกว่า อยู่ไม่ได้เกินเจ็ดวันบอกแม่เขาก็ต้องตายแล้วอ่ะทีนี้ก็เขาเอากลับบ้านพอดีเขามาหาผม อีกสี่วันเขาเดินได้อ่ะ ก็อีกสิบกว่าวันอีกเดือนหนึ่งเขาก็ไปทำงานได้ ว่าปกติ เขาทำงานโรงพยาบาลด้วย
สง่านี่ก็รู้จักกันตอน ตอนบวชใกล้หลังจากศึก หลังจากศึกมาก็ มีหลวงตาพาไปเล่นด้วยหลวงตาที่วัดพาไปเล่นด้วยไปเป่าแกปวดปวดข้อ ปวดหัวเข่า ก็เลยไปแกก็เลยไอเราก็ มีตอนนั้นก็คือผมเดิน เดินไม่ปกติเพราะว่าเอ็นร้อยหวายเนี่ยขาด นี่ครับ เอ็นร้อยหวายขาดเพราะว่าขาเข้าล้อจักรยาน ขาด แต่ตอนนั้นสามขวบตอนนั้นอายุสามขวบอยู่ต่อคืนได้แต่ว่าเดินก็คือเดินไม่ปกติก็เลยลองให้เป่าดู แกเป่าปุ๊บ ก็เหมือนกับว่าขามัน แปลกๆขามันวืดวืดไปวืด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 เสียวๆแปลกๆเดินตอนแรกก็เดินไม่ค่อยถนัดเดินหนักกว่าเดิมอีกตอนแรกก็คิดว่าอีอะไรแต่พอนอนตื่นมาตอนเช้าเดินก็เดินเฮ้ย ปรากฏว่ามันปกติขึ้น ก็คือเราก็แปลกใจก็เลยไปหาแกใหม่บอกก็เลยถามว่าก็คืออีกโรคหนึ่งของเราก็คือเป็น โรคทางจิตครับเป็นโรคซึมเศร้า ฟุ้งซ่านตลอดเวลาฟุ้งซ่านคิดมากตลอดเวลา มีทำร้ายตัวเองด้วยก็เลยไปถามว่ารักษาได้ไหมก็ลองดู ก็เลยปรากฏว่าดีขึ้นนอนหลับได้ก่อนนอนจะไม่ฟุ้งซ่าน ก่อนนอนไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดทำร้ายตัวเอง ก็คือทุกวันนี้ก็เป่าให้เรื่อยๆทุกวันนี้ก็มีมาเรื่อยๆเป่าเรื่อยๆปรากฏว่าทุกวันนี้ปกติแล้วไปหาหมอไปขอใบรับรองความพิการกับหมอหมอบอกปกติแล้วหมอพูดตามว่าปกติแล้วจะเอาไปทำไม
เอาอะไรมายืนยันไม่ได้ผมไม่สามารถจะยืนยันในคำพูดนะแต่ว่ารู้ว่าเขาหายเขาเป็นคนมีชีวิตอยู่ได้อย่างนี้ ถ้าถ้าถามลึกๆผมก็ตอบไม่ได้ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นจนว่าคนเป็นมะเร็งนี่ผมผมแทบว่าผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าผมจับถูกคนไหนก็หายเลย คือตั้งแต่ทำมาก็เป็นคงเป็นร้อยแล้วแหละนะ ก็มันหลายปีแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วคือ ทั่วๆไปอ่ะ คนหนักๆคนบางคน บางคนจะตายแล้วบางคนเหมือนกับหมอบอกว่าตายแล้วอ่ะก็ยังเอาคืนอ่ะมันมันมหัศจรรย์อ่ะก็ไม่ใช่อ้างตัวเองนะคือว่าผมก็ว่าไม่ใช่ผมเก่งนะคือว่าวิชามันดี
สำหรับลุงสง่านะครับก็ คือผมมองว่าวันนี้โลกเรามันมีมิติ อยู่หลากหลายซึ่ง มิติทางจิตวิญญาณก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เรา จะได้เรียนรู้นะครับ
ผมว่าวิชามันขลังมันดี <laughs> ผมก็มนุษย์ธรรมดาเนี่ย <laughs> ก็ไม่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 ใช่ว่าจะเข้าใจว่าตัวเองจะลืมตัวว่าเป็นคนผู้วิเศษอะไรไม่ใช่คาถามันดี
นำความเชื่อที่มาจาก พระที่ปฏิบัตินะครับแล้วก็ความเชื่อของศาสนาที่มีทั้งพราหมณ์ฮินดูแล้วก็เป็นพญาแล้วก็เป็น ภาษาของโบราณซึ่งอีกหลากหลายนะที่ผมมองเห็นก็คือว่า เหมือนเป็นการประยุกต์เอา สัญลักษณ์ครับของภาษาเนี่ย มาสื่อสารมา ร้อยเรียงนะครับเป็นเป็นเป็นคำพูด ผมมองว่ามันคือประโยคคำพูดที่พยายามจะสื่อสาร
มาได้มาจากปู่ทวดตั้งแต่วิชานานแล้ว ตั้งแต่อาจารย์ของหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อกวย หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นวิชาสายเดียวกันกับท่าน ถ้าที่รู้มาก็มีแค่นี้
แบบแบบชาวบ้านชาวบ้านที่เขาภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยมัน มันเป็นมะเร็งนี่ผมผมเชื่อว่าผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าผมจับถูกคนไหนก็แล้วบางคนเหมือนกับหมอบอกว่าตายแล้วอ่ะก็ยังเอาคืนอ่ะมันมันมหัศจรรย์อ่ะก็ไม่ใช่อ้างตัวเองนะคือว่าผมก็ว่าไม่ใช่ผมเก่งนะคือว่าวิชามันดี ผมก็วิชามันขลังมันดี